หมวยอ่ะเธอบอกว่าเธอไม่สวยเธอคืออาหมวยนะหมวยจริงๆเอา
เจ้าเธอเป็นคนเที่ยว เธอเหนียวอ่ะ ใจ
ผมเจอใจ ผมเจอใจ กระปงกระปงกระปงกระติก
เธอ
พี่เดินบังออก เอาใหม่
เริ่ม
มาพึ่งแป๊บนึงบังไม่ต้อง
หนึ่ง
มาออก
หนึ่งสอง
ไม่ต้อง
หนึ่งสอง
ไม่ต้อง บัง
หนึ่งสองสามเริ่ม
บังก็ เอาบังเราก่อนบังหิงโก บังพี่ก็ลื่นบังมาแล้วบังก็มา จะดีหิงโกบังมาดิทำไมไม่มา จะดีหิงโกเอ้าทำไมบังไม่มา ดีหิงโก โคตรเฟย
ไปแล้ว ก็ดึงหนูออกมาเองสิ เฮียก็ดึงหนูแม่จะไปเลยเนี่ย เฮียก็ดึงหนูไปดิ หนูจะไม่ได้
เอาออกไป
จะให้แม่ทาย
ไม่ต้อง นี่คือ อาสเป อาสเป นะคุคือ นะคุ คือบังออกถ้าอุ้มแมวเข้า มาไม่ให้ หญิงก็ อัพไป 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 อัพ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  อัพ
ไป อาชุมไม่หลอกเขามามีอะไรกินมั่ง
ที่ความนังถือ ขวาซ้ายขวาทันโยทันโยในโป
แซลมอนวาซาบิชูชิตับ
ขวาเฮ้ยบังออกทันโยในโปซ้ายขวาซ้ายทันโยในโป
ไม่
ซ้ายขวาซ้ายขยับซิกโย หันหลังมา หันหลังมาสุดหล่อที่ทะเลยคงไม่เสียทุกผมหล่อนั่นพี่อยู่ฝั่งทางนู้นนั่นน้องอยู่ฝั่งทางนี้ขี้เหี้ย อะไร
เรา